เพิ่นว่าการที่เฮานันผ่าแพ่เซกใหญ่แนวใดบอหอนปุ่นปันเซกคมใจตนเองใดโลภะโทสะโมหะหุมนั่นสุดแสนอยากสิคมโยมเอ้ยอันว่าเซกนอกนันบ่มีใดเท่าเทียมพี่น้องเอ้ยซิบสลึงอยู่ฝากฝาก่ฝาอย่าไดเอาคันิ่งหา สองสลึงมามือให้หีบกร,รมเอาไว้เข้าหีบพ้าเหือขามวัางกะระแสแสนยานบาดว่าม,มุมฟังแลว้วสิพอ่อใดอยู่สบายหายห่อนสิอยู่เย็นพี่น้องเอ้ยขอเจริญสุขเจริญพรหยัดโยมทานสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่กำลังให้เกียรติติดตามหับชมหับฟังคลิปวิดีโอ อยู่ในคณะนี้อัตมาภาพภาจารย์วิรัตสุธรรมโกสาลซึ่งเป็นตัวแทนให้แก่คณะสงฆ์จากวัดเล่าสเลพุทธ,ธารามแห่งรัฐยูทาประเทศสหรัฐอเมริกาอัตมาเองขอถือเอาโอกาสนี้เพื่อมาบอกข่าวเปล่ากุศลเพื่อให้ท่านสาธุชนผู้ใจบุญสินทานทั้งหลาย ได้หับสาบทั่วถึงกันว่าการกอาาารา่อสร้างสละหงธรรมที่วัดเล่าสอลิฟุตารามณปัจจุบันนี้แมนได้สำเร็จโครงหางทั้งหมดดังทีบรรดาทานได้เห็นภาพตัวจริงอยู่ในขณะน,นี้และปัจจุบันนี้นายสรางกำลังสืบตัวเวียกงานตกแต่งทัางขังในเพราะว่ายัางอีกหลายขั้นตอนที่ยังบม่ทันสำเร็จ และจะต้องแด่ใส่งบประมาณและเวลาอีกสมควรเพื่อจะหายเวียงงานที่ยังคงค้างได้สาเร็จตามความขาดหมายปัจจุบันนี้ทางวัดได้ประสานงานและตกลงงหายทางบริษัทที่หาพิสอบการก่อสร้างกำลังต่อทอนำดับเพิ่งเข้าใส่ภายในบริเวณที่มีการกอร่อสร้างสาองธรรมหลังดังกล่าว ตามกฎระเบียบของทางเมืองได้ว่างออกเพื่อควมสะดวกและควมปลอดภัยในการส้มใสในภายภาคหนาสะงุปมาณการแลนทอนำและติดต่างทั้งหมดเมนจำนวน42,000ดอลลาร์และปัจจุบันนี้ทางวัดได้ต่างกองทุนงบประมาณสำหรับใส่ใจในเบียกงานดังกล่าวจำนวน1หอย8กองทุน และกองทืนละสามหอยเก่าสิบเก่าดอลลาร์และมีจำนวนจำกัดวันที่หนึ่งเดือนที่หนึ่งทีจะมาถึงนี่ทางวัดเล่าสอเลปุทธ,ธารามจะได้มีพิธีท,ทำบุญขังยิงใหญ่ทรงไทยปีเกา่าเพื่อตอนับปีใหม่ในงานบุญดังเกา่าจะได้ถวายมหาสังฆทานเป็นการใหยท่านขังใหญ่ ถ่ายปี 2009. 2องพศการถวายมหาสังฆทา,านถือได้ว่าเป็นการบำเพ็ญบุญกุศลแบบวิธีของเศร้าทธตามแนวทางพระพุทธศาสนาอีกแบบหนึ่งที่นับว่าได้พระอนิสงส์อย่างมากมายมหาศาลเพราะเป็นการอนุเคราะห์เกื้อกูลด้วยปัจจัยสีซึ่งถือว่าเป็นการธนุบำรุงพระพุทธศาสนา ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและญาติโยมยังจะได้บำเพ็ญบุญกุศลสร้างสมบุญญาบารมีหักษาศิลไหท่าน,านเพื่อตอนับปี2021อ,อีกด้วยพิเศษงานถวายมหาสังฆทานทรงถ่ายปีเกา่าตอนับปีใหม่ในปีนี้ทั้งวัดเล่า จะได้ถวายกองทื่นดังกล่าวเพื่อสมทบทื่นใส่ในการต่อน่ำดับเพลิงเขาใส่สาระหงทำหลังใหม่น้ำอีกด้วยดังนั้นอาตมาภาพจึงขอถือโอกาสนี้ประสาสัมพันธ์บอกเขาเปากุศลเพื่อให้ทานสาธุส้นผู้ใจบุญทั้งหลายทั้งไก่และไก่ทั้งภายในแหละต่างประเทศให้ได้หู้และหับทราบเพื่อจะได้สละเวลา และทืนนอัพย์ความจับจองเป็นเจ้าภาพเจาา้าจัต t าบำเพ็ญบุญกุศลน้ำพวงอตมาในงานบุญครั้งนี้สำหรับกองทืนจำนวนหนึ่งหอยแปดกองทื้นนี้ฐานสาม,มารถจับจองเป็นเจ้าภาพเจ้ารัทธาได้ฐานจะจับจองในานามส่วนตัวในานามคอบครัวหรือในานามมูขณะะก็สาม,มารถจับจองได้หยาโยม่านใด หากมีความประสงค์อยากจะความจับจองเป็นเจา้าภาพเจา้ารัทธาก็รุณาติดต่อมาธีวันเล่าสลิพุทธารามนำเบอร์โทรศัพท์801-680-0381 8 0 1 7 1 9 1 3 6 7หรือญย่านโยมสะดวกจะติดต่อทางเฟซบุ o ก k ย่านโยมก่อสมารถติดต่อหรือเขียนขอความที่ Facebook หรือ YouTube ทางสอง,สองเทศแลธรรมะม <า S 1> ได้ทุกเวลาขอเจริญพร